วันนี้เรามากวนไส้ขนมกันค่ะ ปกติเราจะซื้อสำเร็จเนาะ แต่ว่าไม่ค่อยได้กำไร เราก็มากวนเองนะคะ เราจะกวนจนแห้งเลยนะคะ ใช้ไฟอ่อน อันนี้ก็จะใช้ถั่วครึ่งกิโล น้ำตาลครึ่งกิโล กะทิ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร เกลือ หนึ่งช้อนชา แล้วก็ น้ำมันพืช หนึ่งช้อนโต๊ะ แป้งมันสำปะหลัง เอ้ย ไม่ใช่ แป้งข้าวเหนียว ขอโทษที แป้งข้าวเหนียว หนึ่งช้อนโต๊ะ เพื่อให้ถั่วไส้ถั่วเขากอดกันดีเนาะ เริ่มงวดแล้วนะคะ ถั่วนี่ครึ่งกิโล สามสิบบาทนะเพื่อนๆ แต่ถ้าเราซื้อสำเร็จเนี่ย ถ้าเป็นไส้ถั่วเหลืองเนี่ย เก้าสิบบาท ถ้าเป็นไส้ถั่วแดง แปดสิบ เรากวนเองดีกว่าได้เยอะ แล้วก็อร่อยกว่าด้วย กวนไปแบบนี้เลยค่ะ อันนี้สูตรนี้เจ๊โยไม่ได้ปั่นถั่วนะ เพราะว่าอยากได้ความหยาบเนาะ แต่ถ้าใครจะเอาไปปั่นนะ มันก็จะเนียนขึ้นนะ แบบนี้เลยค่ะ ใช้ไฟอ่อนแต่อ่อนค่อนกลางนะ เพราะว่าถ้าอ่อนมากก็จะกินเวลาเราไปนานมากเลย ใช้ไฟอ่อนค่อนกลางแล้วก็ คนตลอดเวลานะคะ ไม่งั้นจะไหม้ได้ ขนมเราจะมีกลิ่น นี้จะไม่อบควันเทียนนะ เพราะว่าส่วนมากลูกค้าไม่ชอบ เกือบจะได้แล้วนะคะ หมดละ แค่นี้เราก็ได้ไส้ถั่วเหลืองที่ ต้นทุนน้อยนะ ก่อนจะเอามาต้มก็แช่ข้ามคืนนะคะ ถ้าใครอยากให้สีมันสดกว่านี้นิดนึงก็ หยอดสี สีผสมอาหารสีไข่ลงไปหน่อยนึงนะ แต่อันนี้สีธรรมชาติเลยค่ะ ได้ที่แล้ว เป็นอันเสร็จเรียบร้อย เนี่ยค่ะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะพักไว้ให้เย็น